คนจนเฮลั่น บัตรคนจนรับเงิน ห้าร้อย บาท ต่อเนื่องอีก สิบสอง เดือน พร้อมเงินเยียวยา ห้าพัน บาทอีก หนึ่ง เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เฮดังๆ สิ้นปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ด้านกระทรวงการคลังประชุมด่วน มอบนโยบายของกระทรวงการคลัง เพื่อเตรียมพร้อมใช้เยียวยาประชาชน ด้านบัตรคนจนเพิ่มเงิน ห้าร้อย บาท ต่อเนื่องถาวรอีก สิบสอง เดือน จากคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท กลายเป็นได้เพิ่มคนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ตลอดอายุ หนึ่ง ปี โดยเพิ่ม เจ็ด เงื่อนไข สำหรับบัตรคนจนเพื่อลงทะเบียนใหม่ และลงทะเบียนเยียวยารับเงิน ห้าพัน บาทต่ออีก หนึ่ง เดือน สำหรับกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือใดๆเลย พร้อมกลุ่มร้องทุกข์รวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ณ ห้องประชุมวายุภักษ์สี่ของกระทรวงการคลัง เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกสาม โดยการมอบนโยบายมีการหารือหลักๆหลายเรื่อง ก็ได้แก่ มาตรการบัตรคนจน เคาะเงิน ห้าร้อย บาทต่อเนื่องอีก สอง เดือน และช็อปดีมีคืน รวมถึงโครงการคนละครึ่งที่เป็นมาตรการระยะยาวทั้งสิ้นทั้ง สาม โครงการ โดยโครงการทั้งหมดก็ได้เคาะครบแล้ว เหลือโครงการบัตรคนจน โดยเนื้อหาการประชุมก็มีดังนี้นะคะ โดยจะจัดสรรใหม่สำหรับบัตรคนจน โดยเพิ่มอีก เจ็ด เงื่อนไขเพื่อลงทะเบียนใหม่ โดยการลงทะเบียนรอบใหม่นั้น ขั้นแรกก็คือดังนี้นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ครอบครัวนายเอมีสมาชิกในครอบครัวจำนวน สี่ คน ผู้เป็นพ่อสามารถหารายได้ได้ สี่แสน บาทต่อปี ส่วนคนอื่นๆในครอบครัวไม่มีรายได้ วิธีคิดก็คือ รายได้ของพ่อจำนวน สี่แสน บาท หารด้วยจำนวนสมาชิกจำนวน สี่ คน ก็เท่ากับว่ามีรายได้คนละ หนึ่งแสน บาทต่อคน ย่อมเท่ากับว่าครอบครัวนายเอมีสิทธิ์ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ครอบครัวนายบีมีสมาชิกในครอบครัวจำนวน สี่ คน ผู้เป็นพ่อสามารถหารายได้ได้ สองแสน บาทต่อปี และลูกชายสามารถหารายได้ได้อีก สามแสน บาทต่อปี วิธีคิดก็คือ รายได้ของพ่อและรายได้ของลูกชายรวมกันได้ ห้าแสน บาทต่อปี หารด้วยจำนวนสมาชิกจำนวน สี่ คน ก็ตกรายได้เฉลี่ยคนละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ย่อมเท่ากับว่าครอบครัว บี ไม่มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และนี่ก็คือเกณฑ์คร่าวๆนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยนายลวรณแสงสนิทบอกว่าจะเพิ่มเงินให้แบบถาวรคนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ไม่ใช่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทอีกต่อไป เพราะคาดว่าจะคัดคนออกเป็นจำนวนมาก ส่วนโครงการแจกเงินต่ออีก ห้าพัน บาทอีกหนึ่งเดือนนั้น ไม่รวมกลุ่มร้องทุกข์นั้น กระทรวงการคลังคาดว่าจะใช้งบประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท อัดฉีดให้เฉพาะสำหรับกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น จากโครงการของรัฐบาลจริงๆ ซึ่งทางกระทรวงการคลังคาดว่าเหลืออยู่อีกประมาณ ห้า ล้านคนเท่านั้น รวมถึงเด็กจบใหม่ที่ได้รับผลกระทบด้วย แต่เนื่องด้วยมีโครงการอุ้มชูเด็กจบใหม่มากมาย ทำให้กระทรวงการคลังต้องคิดใหม่ว่าจะคัดกลุ่มเด็กจบใหม่ออกหรือไม่ ไม่ให้สามารถลงทะเบียนได้ โดยเงื่อนไขก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับการประชุมของกระทรวงการคลังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ